แชร์ 5 ไอเดียอัปเกรดบ้านให้น่าอยู่โดยไม่ต้องอัพขนาดบ้าน จากมุมไฮไลท์ในงานบ้านและสวนแฟร์ Shopping Week 2025 ค่ะ ข้อแรกข้อสำคัญจากมุมนิทรรศการคนจัดสิ่งของก็คือการจัดระเบียบค่ะโซนนี้เขาจำลองเคสการจัดห้องด้วยเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้บ้านเป็นระเบียบน่าอยู่ และแปะ trick การจัดบ้านให้เก็บเป็นไอเดียไปใช้ที่บ้านของเราได้ด้วย โซนบ้านและสวน Garden and Farm Courtyard นะคะ แชร์เทคนิคการปรุงดินให้ต้นไม้ชอบ ถึงพื้นที่เราจะมีไม่เยอะ แต่ถ้าบำรุงเพียงพอ ต้นไม้ก็สวยน่ามองแล้วล่ะค่ะ และโซนนี้ยังมีสินค้าการเกษตรกับหนังสือคุณภาพให้ช็อปกลับบ้านด้วยนะ โซนบ้านและสวน Books ชวนมาเปิดไพ่เติมสีเขียวให้บ้าน ด้วยต้นไม้เสริมความเฮงที่ได้ประโยชน์ทั้งความสวยงามและความหมายดีๆ ต้นไหนมีความหมายยังไง แล้วดูแลแบบไหนถึงจะงอกงาม ตามมาดูกันได้ที่นี่เลยค่ะ บ้านและสวน Explorer Club Base Camp เขาเติมความสุขให้บ้านด้วยเสียงเพลงและเฟอร์นิเจอร์ชิ้นโปรด โซนนี้นะมีมุม live house เก๋ๆจากบ้านและสวน Play Yard แล้วก็ Jazz Me Concert Series มาช่วยสร้างบรรยากาศการเลือกเฟอร์นิเจอร์ของเราให้เพลิดเพลินขึ้นมากเลยแปะท้ายด้วยไอเดียจากบ้านและสวนกินดีอยู่ดีค่ะ ถ้ามีของอร่อยบ้านก็น่าอยู่ขึ้นเยอะ อย่าลืมมาเติมความสุขให้บ้านด้วยของกินอร่อยๆจากโซนนี้ได้นะ บ้านและสวนแฟร์ Shopping Week 2025 เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานี เราจัดถึงวันที่ 29 มิถุนายนนี้เท่านั้น มาช็อปให้สนุกเติมความสุขให้บ้านด้วยกันนะคะ